ผลสำรวจคนไทยแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจกับการเปิดประเทศยุคโควิด ทั้งทั้งที่เป็นประเทศที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุดในเอเชีย ขออ่านอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ อันนี้คือประเทศไทยของเราได้อันดับแปดจาก ทั้งหมดสิบอันดับด้วยกัน ถ้าเทียบกับประเทศอื่น นี่อยู่ภูมิภาคเดียวกันแล้วเนี่ย ไทยรับนักท่องเที่ยวมากที่สุดเหนือประเทศอื่นใดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ให้ข้อมูลในไทยจึงไม่ค่อยสบายใจกับการเริ่มต้นเดินทางอีกครั้ง คือได้คือหัวข้อนี้เกี่ยวกับทั้งขาเข้าหมายถึงรับคนเข้า แล้วก็ขาออกคือคนในอยากจะออกไปเดินทางเลย เขาว่ามีความมั่นใจต่ำ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคเดียวกัน คือมีแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มั่น ที่สะดวกใจกับการที่เอเชียแปซิฟิกเปิดประเทศ เทียบกับค่าเฉลี่ยทั้งภูมิภาคที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้หมายความว่าไงนะ ก็ ก็จะไปยุ่งอะไรกับประเทศอื่นใช่ไหม ก็คือแสดงว่ามีความมั่นใจ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มั่นใจกับการที่จะออกไป นอกประเทศเพื่อไปเที่ยวเหมือนก่อนช่วงโควิด และที่น้อยไปกว่านั้นคือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า มั่นใจในความสามารถของไทยกับการเปิดประเทศรับต่างชาติได้อย่างปลอดภัยอีกครั้ง แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มั่นใจ เทียบกับทั้งภูมิภาค ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร ทำไมเขาจึงมั่นใจกันต่ำ ทั้งทั้งที่ตรงนี้เขาบอกแล้วว่าไทยรับนักท่องเที่ยวมากที่สุดในภูมิภาค อ่า แต่ทำไมกลับถึงมีความมั่นใจน้อยกว่าเขา หรือเป็นเพราะว่าความเรรวนของคนจัดการประเทศ คือปากก็บอกว่า เออ อะไรนะ รับ เขาเรียก เรารับมือได้ สาธารณสุขพร้อม อ่า ประเทศเราสาธารณสุขดี แต่ทำไมคนไม่ค่อยมีความมั่นใจ คือปากเขาบอกว่าพร้อม แต่ว่าเขาก็ยังคงแบบว่ามีการรณรงค์อะไรต่างๆในประเทศอีกมากมาย ก็คือคนส่วนใหญ่ยังคงเคร่งครัดกับการใส่หน้ากากครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่าการ ในส่วนตัวเชื่อว่าการทำแบบนั้นก็คือเป็นการพกความไม่มั่นใจอยู่ตลอดเวลา อ่า เมื่อกี้เรา เราพูดถึงส่วนที่เกี่ยวกับหัวข้อไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมาเริ่มกันที่ ที่ตรงนี้เลย ตั้งแต่แรก เปิดดัชนีเชื่อมั่นเดินทางไทยได้อันดับแปดในเอเชียแปซิฟิก ก็ไม่ใช่ทั้งทวีปเอเชีย แต่ว่าเฉพาะย่านนี้ ซึ่งมีอะไรอ่ะ เกาหลี ญี่ปุ่น เอ่อ แล้วก็ไทย แล้วก็ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือโดยรวมแล้วเนี่ย ความเชื่อมั่นอาจจะยังคงกลับมาไม่มากนัก ก็หมายความว่าต่อให้แต่ละประเทศเขาเปิดเนี่ย ก็ทำให้คนยังคงไม่ค่อยกล้าออกไปเดินทาง ซึ่งมันจะตรงข้ามกับของของพวกฝรั่งที่รายงานช่วงนี้นะครับ ก็คือเขาแบบพอซัมเมอร์ปุ๊บเขาแห่กันออกไปเที่ยวเยอะแยะเลยจนกระทั่งเกิดปัญหาว่าเออพนักงานแบบขาด ของสายการบินหรือสนามบินเนี่ยขาดแคลนเพราะว่าโดนปลดไปในช่วงโควิดใช่ไหมเรียกกลับมาทำงานไม่ทันฉะนั้นก็เลยเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเที่ยวบินต่างๆนะครับของเราก็มีของในภูมิภาคเอเชียก็มีแต่คนเดินทางยังน้อยเลยไม่ค่อยเห็นเป็นข่าวมากนักก็หวังว่าเขาคงจะเตรียมเห็น case study ของยุโรปกับอเมริกาแล้วคงจะเตรียมความพร้อมกันมากขึ้น เขาบอกว่าผลสำรวจเป็นผลการสำรวจนะครับประชาชนในเอเอเชียแปซิฟิกส่วนใหญ่สามารถเดินทางได้อีกครั้งแต่ความมั่นใจในการแพ็คกระเป๋าแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาค คือในนี้คือ ที่รั้งท้ายเลยกลับกลายเป็นเกาหลีญี่ปุ่นซะงั้น อ๋อเป็นผลสำรวจของ booking ดอท คอม เอ่อก็คือเป็นดัชนีความเชื่อมั่นในการเดินทาง ก็คือ สำรวจกับคน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในเอเชียแปซิฟิกถึงระดับความกังวลความสบายใจ และความเต็มใจยอมรับความปั่นป่วนในการเดินทางที่กลายเป็นเรื่องธรรมดานับตั้งแต่โควิดระบาดความปั่นป่วนก็อย่างเช่นนี่ไงเออถ้าเกิด ที่ที่บอกอะไอเรื่องปัญหาการบินใช่ไหมแถบภูมิภาคนี้ก็เป็นแต่แค่คนเดินทางน้อยเลยยังไม่ยังไม่ได้มีปัญหาเยอะเท่าของยุโรปก็คืออ่าปัญหาอาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างก็คือเรื่องของเที่ยวบินเลื่อนหรือยกเลิกหรือมาตรการโควิดอื่นๆซึ่งยังคงมีภูมิภาคนี้ยังคงมีมาตรการโควิดอยู่บ้างเพิ่งจะมีประเทศแรกสุดในภูมิภาคที่ยกเลิกไปหมดเลยจริงๆก็คือมาเลเซียที่เลิกไปตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมนะครับเอาไม่เคยมีพูดข่าวไปแต่นอกนั้นยังคงมีมาตรการอยู่บ้าง ไทยถึงจะเปิดประเทศเยอะแล้วแต่ก็ยังคงมีการตรวจใบฉีดวัคซีนอะไรอยู่ก็คือยังคงมีอยู่บ้าง ก็ความเสี่ยงอีกอันนึงก็คือถ้า หน่วยงานของแต่ละประเทศยังคงกังวลโควิดอยู่ก็ถ้ามันมีการระบาดอะไรที่รุนแรงอาจจะมีการงัดมาตรการอะไรกลับมาใช้ก็เป็นไปได้ นั่นแหละคือความเสี่ยงในช่วงนี้แต่ก็ถือว่าน้อยลงแล้วถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ กลายเป็นว่าคนอินเดีย กลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในการเดินทางสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง หลังรองจากนั้นก็มีเวียดนามจีนนิวซีแลนด์ออสเตรเลียสิงคโปร์ฮ่องกงไทย เกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นเอาเป็นว่าพวกประเทศเจริญทั้งหลายเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้พูดถึงไทยเนี่ยนะอยู่รั้งท้ายหมดเลย ใช่ไหมเออแต่อินเดียกลายเป็นอันดับหนึ่งเลย ครับแล้วก็สังเกตว่าภูมิภาคที่ เอ่อเขาเรียกอะไรที่กังวลโควิดมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ตอนท้ายหมดเลยนะเออถ้าอันนี้ไม่เกี่ยวกับไทยเพราะว่าคนละภูมิภาคกันแต่เนี้ยเนี่ยอยู่ติดใกล้ๆกันหมดเลยใช่ไหมฮ่องกงเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นเนี่ยเออเกาหลียังมีมาตรการยังเยอะอยู่นะก็คือกลายเป็น ยิ่งอะไรนะ เหมือนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่กลับมีความกังวลโควิดมากที่สุด อันดับหนึ่งที่คืออินเดียเนี่ยเขาบอกว่ามีความมั่นใจในการเดินทางสูงสุดเอ่อประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีแผนการเดินทางภายใน สิบสอง เดือนนี้ เป็นรองตัวเลขเป็นรองเฉพาะจีนเท่านั้น แม้ว่าการเดินทางทั้งสองประเทศคาดว่าส่วนใหญ่จะเป็นภายในประเทศก็ตาม เขาบอกว่ามี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับความปั่นป่วนที่อาจเกิดขึ้นได้ถือเป็นตัวเลขสูงสุดของการสำรวจ ชาวอินเดียยังศรัทธาประเทศของตนเอง <laughs> ทั้งทั้งที่จำได้ไหมตอนเดลต้า ตอนเดลต้า โอ้โห ภาพความโหดร้ายที่มีคนตายเป็นเบือ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นอันดับหนึ่งของคนที่อยากเดินทาง ชาวอินเดียสามารถต้อนรับต่างชาติกลับมาได้อย่างปลอดภัยสูงกว่าค่าเฉลี่ยภูมิภาคที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าคนถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะบอกว่ามั่นใจที่จะต้อนรับต่างชาติ แต่ว่า ไม่ได้รับนักท่องเที่ยวเยอะ แต่ประเทศที่รับนักท่องเที่ยวเยอะดันกลับไม่มั่นใจ อ่า เวียดนามนี้ก็เปิดเยอะ เวียดนามก็มั่นใจในการกลับมาเดินทางครั้งใหม่ ได้แรงหนุนจากความสะดวกใจที่ภูมิภาคเปิดพรมแดนอีกครั้ง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และความมั่นใจของชาวเวียดนามในการรองรับต่างชาติกลับมาก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ชาวเวียดนามก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากที่สุดที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วงนี้ราคาตั๋วก็แพงขึ้น โอ้ อันนี้คือเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า อันดับสามจีน เอ่อ ทั้งที่ประเทศยังปิด อยู่เยอะ แต่กลับกลายเป็นว่าชาวจีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขามีแผนเดินทางปีหน้า สูงที่สุดในบรรดาพื้นที่ที่ได้รับการสำรวจ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ วางแผนไปต่างประเทศทันที ที่รัฐบาลยกเลิกนโยบายกักตัว ในจำนวนนี้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ถามญี่ปุ่นหรือยัง เมื่อไหร่จะเลิก เลิกให้เข้าแบบกรุ๊ปทัวร์สักที ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย คนจีนกังวลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อาจจะมีตังค์เยอะอยู่แล้ว แต่ที่กังวลมากที่สุดคือความยุ่งยากในการวางแผนการเดินทาง เพราะว่ายังมีมาตรการกันอยู่ไง อันดับสี่ นิวซีแลนด์ เพิ่งจะเปิดเต็มที่เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมา อ่า แต่ถ้าเกิดว่าของคนไทยตอนนี้คือสามารถขอวีซ่าเข้านิวซีแลนด์ได้แล้วนะครับ เอามีทำคลิป วิธีขอวีซ่านิวซีแลนด์ไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีแนวโน้มจะเดินทางในปีหน้า ทั้งทั้งที่ประเทศของเขาไกลจากที่อื่นมากกว่านะ <laughs> ถ้าอยู่นิวซีแลนด์แล้วจะไปยุโรป โอ้โห ก็ไกล ไปอเมริกาก็ไกล ใกล้ที่สุดก็แค่ออสเตรเลียกับประเทศหมู่เกาะที่อยู่รอบๆนั้น ถัดมาออสเตรเลียกลายเป็นว่าความ ความมั่นใจต่ำ กว่าที่อื่น เพราะว่า เอ่อ ความคิดที่จะเริ่มเดินทางอีกครั้ง หมายถึงออกนอกประเทศมีแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่ประเทศได้เปิดให้ต่างชาติเข้ามาตั้งแต่ มาตั้งแต่ตอนกุมภา แล้วก็ ความสามารถในการรองรับต่างชาติอย่างปลอดภัย มั่นใจแค่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เพื่อนๆคนไหนที่ไปออสเตรเลียอยู่ตอนนี้ในภายในประเทศเป็นยังไงกันบ้างครับ ยังคงเคร่งครัดเกี่ยวกับมาตรการอยู่ไหม อันดับหกสิงคโปร์มีความมีแนวโน้มเดินทางปีหน้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่ได้อันดับหกเพราะว่าทั้งที่เป็นประเทศร่ำรวยก็ผู้ให้ข้อมูลไม่ปรารถนารับความปั่นป่วนในการเดินทางคือคนกลายเป็นว่าคนมีกระตังส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยากยุ่งยากไง ก็คือมีแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยอมรับความล่าช้าในการเดินทางได้ เทียบกับทั้งภูมิภาคได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮ่องกงเนี่ยจะพิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อยเพราะว่าโดนทางแผ่นดินใหญ่เข้ามาควบคุมเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วฉะนั้นแรงจูงใจใหญ่ที่สุดคือการหนีไปจากการติดอยู่กับบ้าน ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกแบบนี้เลย เพราะว่าโดนควบคุมไงเรื่องโควิดไงให้นโยบายเหมือนแผ่นดินใหญ่ได้เลยทั้งที่คนเขาอาจจะไม่ได้กังวลขนาดนั้น อันดับแปดก็ไทยก็บอกไปแล้วนะครับว่ามีความสะดวกใจที่เอเชียแปซิฟิกเปิดประเทศแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งภูมิภาคเนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไทยได้แค่ สามสิบเก้า แล้วก็มั่นใจกับการเปิดรับต่างชาติอย่างปลอดภัยแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งภูมิภาค ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำมากๆเลยถ้าเทียบกับประเทศก่อนๆ อันดับเก้าเกาหลีใต้ เกาหลีใต้อ่าเปิด ให้สามารถเข้าได้แต่ว่าต้องลงทะเบียนอะไรยุบยับเลย เค อี ที เอ เอามาครอบในเรื่องของวีซ่าอยากได้สิทธิ์ฟรีวีซ่าต้องลง เค อี ที เอ อ่าก็แล้วก็จ่ายเงินประมาณหมื่นวอนเสร็จแล้วก็ไปลง คิว โค้ด ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนเสร็จแล้วก็ต้องมีตรวจหลายตรวจเลยกว่าจะหลุดเข้าไปได้ ทีนี้บอกว่า เอ่อมีความเชื่อมั่นต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ทั้งภูมิภาคในทุกประเภท ยกเว้นแนวโน้มการเดินทางปีหน้าราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือหาความมั่นใจไม่มีแต่มีความหวังว่าอีกปีหน้าทุกอย่างมันคงดีขึ้นประมาณนี้ เอ่อเขามีแนวโน้มในการเดินทาง สิบสอง เดือนข้างหน้าแต่มีเพียง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยอมรับความปั่นป่วนในการเดินทาง อันดับสุดท้ายญี่ปุ่นซึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับดูจากสภาพการเปิดประเทศก็รู้ แต่คนญี่ปุ่นนี่ยังออกมาได้อยู่นะออกมาได้นะแต่ว่า การเปิดรับต่างชาตินี่คือมีข้อจำกัดมาก ก็คือมีปีนี้คนญี่ปุ่นทั้งทั้งที่ พูดหลายครั้งมากเกี่ยวเรื่องพาสปอร์ตนะครับญี่ปุ่นพาสปอร์ตทรงอิทธิพลที่สุดในโลก นะ ตีคู่มากับเกาหลีใต้แต่สองประเทศนี้กลับมีความมั่นใจในการเดินทางหรือการเปิดรับต่างชาติน้อย ญี่ปุ่นนี่น้อยที่สุดมีความเชื่อมั่นน้อยที่สุด เอ่อมีเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มั่นใจในความสามารถของญี่ปุ่นในการรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง และ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สะดวกใจที่ เอเชียแปซิฟิกเปิดพรมแดนอีกครั้งเอาเป็นว่า น่าจะออกมาเดินทางข้างนอกยังน้อยอยู่ แล้วก็อดทนกับความปั่นป่วนในการเดินทางได้แค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งที่พาสปอร์ตไปไหนก็ไม่ต้องขอวีซ่า ญี่ปุ่นเข้าได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศทั่วโลกโดยไม่ต้องขอวีซ่านะครับ เทียบกับของไทยที่ได้แค่ สามสิบเก้า ประเทศ ต่างกันกี่เท่า หก เท่า ก็เลยว่าพาสปอร์ตดีไปก็แค่นั้นถ้าไม่ไป ก็น่าแปลกใจมาก เพราะว่าจริงๆ ถ้าถ้าเราไปต่างประเทศเราก็มักจะได้ยินว่าคนญี่ปุ่นก็ออกไป หมายถึงว่าก่อนโควิดเนี่ยก็ออกท่องเที่ยวเยอะ เออไปต่างประเทศเยอะ เออแต่ว่าพอมาโควิดนี้กลับกลายเป็น อันนี้คือคือจากการสำรวจนะครับ แต่ความเป็นจริงคือยังไงไม่รู้นะ เออแต่การสำรวจคือความมั่นใจค่อนข้างน้อย ประเด็นคือแล้วความมั่นใจมันมาจากอะไร ทั้งทั้งที่หลายประเทศก็เปิดแล้วใช่ไหม อย่างไทยเปิดแล้วแต่ความมั่นใจกลับยังต่ำอยู่เพราะอะไร เพราะว่าความกดดันทางสังคมหรือเปล่า ที่ยังไงก็ต้องให้มีมาตรการอะไรสักอย่างเลยแบบเชิงว่าหมดอารมณ์ ไม่ค่อยอยากทำอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ